เปิดโลกการลงทุนโดยธนาคารกรุงเทพ True Corporation กลุ่มบริษัทกราฟ มหกรรมการเงิน Money Expo กรุงเทพ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้ามาสู่ช่วงของ Money at AEC Plus นะคะ ในช่วงวันนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นวันศุกร์ที่ 15 เมษายน 2559 แล้วนะคะ นับถอยหลังกันไป วันอาทิตย์นี้ 17 เมษายน 2559 ค่ะ ถือว่าเป็นกำหนดนะคะ ที่หลายๆ คนนั้นเฝ้าจับตามองจากนักลงทุนทั่วโลกด้วย นั่นก็คือประเด็นสำคัญในการหารือระหว่าง Non OPEC และ OPEC ค่ะ ว่าจะมีการคงอัตรากำลังการผลิตได้หรือไม่นะคะ ซึ่งถือว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาราคาน้ำมันนั้นเป็นตัวกำหนดบทบาททิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลก เพราะว่าราคาน้ำมันจะเหวี่ยงขึ้นหรือว่าเหวี่ยงลงล้วนแล้วแต่มีผลต่อน้ำหนักการลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งโอกาสของความเป็นไปได้ในการที่ราคาน้ำมันนั้นจะพุ่งทะยานจากระดับณปัจจุบัน ซึ่งหลาย ๆ หน่วยงานนะคะ หรือแม้กระทั่งโบรกเกอร์ต่าง ๆ นั้นประเมินว่าแนวโน้มของราคาน้ำมันในปีนี้เฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40 เหรียญต่อบาร์เรล โดยที่มองว่าโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นไปนั้นเนี่ยนะคะ อาจจะดูค่อนข้างยากเนื่องจากณปัจจุบัน ถือว่ามีอุปทานส่วนเกินก็คือกำลังการผลิตส่วนเกินอยู่ค่อนข้างมาก ในขณะเดียวกันค่ะ ปริมาณน้ำมันดิบสำรองของสหรัฐอเมริกาก็อยู่ในระดับที่สูงสุดตลอดกาลที่ระดับ 540 ล้านบาร์เรลด้วยนะคะ ประเด็นดังกล่าวนี้ยังเป็นปัจจัยถ่วงต่อทิศทางของราคาพลังงานและก็น้ำมันในอนาคต ซึ่งตอนนี้เนี่ย เราคงจะได้จับตาแล้วค่ะว่าในวันที่ 17 เมษายนนี้ ในฝากฝั่งของนนโอเปกและโอเปกนั้นเขาจะสามารถหารือและแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้หรือไม่ ส่วนใครนะคะที่บอกว่าอ่ะมองในเรื่องราวของปัจจัยภายนอกนะคะ อย่างราคาน้ำมันที่จะส่งผลต่อทิศทางของการลงทุนแล้ว อยากจะมองหาทางเลือกอื่น ๆ ที่น่าจะมีผลนะคะต่อการหาเงินหรือว่าการที่จะหาแหล่งเงินทุนนะคะเข้ามาเสริมสภาพคล่องในกรณีของการทำธุรกิจของท่านด้วย วันนี้ก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจนำมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือรูปแบบของ crowdfunding นั่นเองนะคะสำหรับรูปแบบของ crowdfunding นั้นเป็นอย่างไรนะคะ ในส่วนหนึ่ง หลายๆคนคงจะเห็นได้นะคะว่าในช่วงของปีที่ผ่านมาทางด้านของกลตนั้นพยายามที่จะหารูปแบบของการระดมทุนในรูปแบบใหม่ๆ มากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้ามาดูแลบทบาทหน้าที่ต่างๆ ของผู้ที่จะมาเป็นสื่อกลางในการระดมทุน หรือแม้กระทั่งนะคะ ผู้ที่จะออกหุ้นในลักษณะของ Equity Crowdfunding นะคะ ตรงนี้ก็ต้องเข้ามามีหน่วยงานที่เข้ามากำกับดูแลเพื่อที่จะป้องกันประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้น หรือว่าปัจจัยที่อาจจะเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักลงทุนได้นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นเหล่านี้กันค่ะ crowdfunding คืออะไรนะคะ crowdfunding ก็คือรูปแบบของการระดมทุนนะคะ จากมวลมหาชนนะคะที่มีการระดมทุนจากคนแต่ละคนเข้ามาในปริมาณของคนจำนวนค่อนข้างมากนะคะ โดยที่จุดมุ่งหวังนั้นก็คือว่า ไม่ได้มีการครอบครองการเข้าครอบครองหรือว่าถือครองบริษัทนะคะโดยที่นักลงทุนเหล่านี้ก็จะมีการส่งเงินเข้ามาเพื่อที่จะก่อตั้งหรือว่าเป็นทุนในการ support ทำกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะรูปแบบของ crowdfunding นั้นมีหลากหลายประเภทนะคะยกตัวอย่างเช่น เราจะเห็นได้นะคะว่ารูปแบบของ crowdfunding อย่างที่เห็นในปัจจุบันยกตัวอย่างเนี่ยนะคะอย่างแรกก็คือรูปแบบของการระดมทุนเข้ามาในการขอรับบริจาคหรือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆบางอย่างแลกเปลี่ยนกับเงินทุนนะคะอย่างเช่นสินค้าหรือบริการตัวอย่างต้นแบบเป็นต้นหรือแม้กระทั่งการขอกู้เงินจากคนทั่วไปตามวัตถุประสงค์ที่แจ้งเอาไว้นะคะเรียกว่า loan base นะคะอย่างอันแรกเนี่ยเรียกว่า donation base นะคะส่วนอันที่3 Equity Crowdfunding ก็คือรูปแบบของการเข้ามารวมหุ้นกันค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ทางด้านของกลต.นั้นก็มีข้อกำหนดเอาไว้นะคะสำหรับกรณีของ Equity Crowdfunding ที่จะเข้ามาใช้ในประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องมีการกำหนดในการลงทุนมูลค่าไม่เกิน 50,000 บาทต่อคนนะคะและตลอดทั้งปีนั้นต้องมีมูลค่าไม่เกิน 500,000 บาทด้วยเพื่อที่จะกำหนดขอบเขตความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะส่วนกรณีที่ หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะแล้วมันพอจะมีตัวอย่างที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่นำมาพูดคุยกันอย่างกรณีของบริษัทหนึ่งที่พยายามจะหาเงินทุนในการที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นของบริจาคนะคะให้กับโรงเรียนหรือว่าพื้นที่ที่ขาดแคลนนะคะเขาก็มีการระดมทุนผ่าน crowdfunding นะคะโดยที่จะมีให้เป็นรูปแบบของการบริจาคถ้าบริจาคในสัดส่วนเท่านี้จะได้สินค้าแบบนี้ไปนะคะก็ถือว่าเป็นรูปแบบของความน่าสนใจในการระดมทุนรูปแบบหนึ่งที่จะใช้ในเรื่องราวของการบริจาคเงินนั่นเองค่ะหรือแม้กระทั่งนะคะถ้าหากว่ามองไปเนี่ยนะคะอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ กรณีที่ นักลงทุนเนี่ยนะคะหรือว่าผู้ที่สนใจอยากจะเข้าไปลงทุนในหนังสือเล่มหนึ่งอย่าง Moby Dick เนี่ย Moby Dick เนี่ยนะคะเขาก็เป็นหนังสือที่จะจัดทำขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะไม่ใช่เป็นการจำหน่ายในวงกว้างก็สามารถที่จะให้แต่ละคนเนี่ยที่สนใจอยากจะจัดพิมพ์แล้วก็อยากจะได้เป็นของตัวเองนะคะระดมทุนเข้าไปอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่มีการระดมทุนเข้าไปแล้วก็จะได้รับหนังสือกลับคืนไปค่ะหรือแม้กระทั่งนะคะต้นแบบที่เกิดขึ้นนะคะจากการที่เรามีการใช้รูปแบบของ crowdfunding ในต่างประเทศนะคะเขาก็จะมีการนำเสนอ Product ใหม่ๆของเขาเองต้นคิดแนวคิดนะคะหรือแม้กระทั่งสินค้าที่จะผลิตขึ้นในอนาคตมีการมาโพสต์นะคะในเว็บไซต์ต่างๆอย่าง Indiegogo หรือแม้กระทั่ง เว็บไซต์ที่น่าสนใจนะคะอื่นๆอีกมากมายที่สามารถที่จะมา เปิดเผยแนวคิดและก็ต้นแบบสินค้าให้กับผู้ที่สนใจจะเข้ามาร่วมลงทุนกับเขาได้เห็นนะคะ แล้วก็ถ้ามีการร่วมลงทุน เขาก็จะมีการกำหนดระยะเวลาในระยะเวลาหนึ่งนะคะ ถ้าผ่านพ้นไปแล้วเงินลงทุนไม่เข้าเป้า เงินเหล่านั้นก็จะคืนกลับไปสู่ผู้ที่เคยคิดจะร่วมลงทุนกับเขานั่นเองค่ะ รูปแบบแบบนี้มันดีอย่างไรนะคะ ดีต่อกรณีของธุรกิจขนาดเล็กที่สามารถนำเสนอไอเดียได้นะคะ ถ้าหากว่าไอเดียนั้นสามารถชนะใจก็มีโอกาสที่จะคว้าเงินทุนไปใช้ในการต่อยอดการตลาดนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะ อีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว นั่นก็คือการจัดตั้งบริษัทที่เป็นรูปแบบของ FinTech นะคะ แล้วเขาก็จะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ crowdfunding เนี่ยแหละค่ะ ก็คือรูปแบบของบริษัทมีฟันเขามีความน่าสนใจอย่างไรไปติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
การระดมทุน Equity Crowdfunding ที่ได้รับอนุญาตจากกลต.เพื่อให้ผู้ประกอบการธุรกิจขนาดย่อมสามารถเปิดระดมทุนผ่านเว็บไซต์ โดยมี Crowdfunding Portal ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมดูแลการระดมทุนให้ถูกต้องและเป็นธรรมแก่ผู้ลงทุน เชื่อแน่ค่ะว่าการระดมทุนดังกล่าวยังเป็นของเล่นใหม่ในโลกของการลงทุน วันนี้เราจึงมีแบบทดสอบการลงทุน Crowdfunding แบบง่ายและเสี่ยงน้อยกว่ากับ Crowdfunding Reward ในเว็บไซต์ mefund.com
Crowdfunding เนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราสร้างแคมเปญขึ้นมาก่อน เราบอกว่าเราทำแคมเปญ crowdfunding นาฬิการุ่นใหม่นะครับ เราลองทดสอบไอเดียอัด YouTube บอกที่มาที่ไปบอกจุดเด่นจุดแข็งของผลิตภัณฑ์เรา เสร็จแล้วเราก็โปรโมทผ่านโซเชียลมีเดีย มีคนชื่นชอบ ก็ทำให้การสนับสนุนเรา สมมุติว่าเราบอกว่า อยากได้เงินลงทุนสักล้านหนึ่ง คนสนับสนุนพอครบ1ล้าน อาจจะเป็นนาฬิกา100เรือน แคมเปญสำเร็จ เราก็เริ่มผลิต พอผลิตเสร็จ เราก็ค่อยเอานาฬิกาให้
ไม่ใช่แค่ชื่อที่ต่างกันเท่านั้นค่ะ แต่เป็นกระบวนการตอบแทนผู้ลงทุนก็จะแตกต่างกันออกไป Equity Crowdfunding มอบหุ้นส่วนของบริษัทและผลตอบแทนจากกำไร แต่ Crowdfunding Reward จะให้ของรางวัลตามแต่ที่ตกลงกันไว้ โดยผู้ลงทุนสามารถใส่จำนวนเงินได้ไม่จำกัดขั้นต่ำและสูงสุดค่ะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการลงทุนของนักลงทุนมือใหม่ ที่สนใจการระดมทุนผ่านโลกออนไลน์ แม้ว่าความเสี่ยงจะสูงตามความง่ายของการใช้งาน แต่อย่างน้อยเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันโครงการดีๆ นวัตกรรมล้ำๆออกสู่ตลาด เปลี่ยนกลไกการผลิต การบริโภคและตลาดการค้า ในยุคที่ไทยต้องการนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นเรื่อยๆ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะสำหรับบริษัทขนาดเล็กนะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาทำธุรกิจ สามารถที่จะเรียนรู้รูปแบบของการเตรียมตนเองนะคะทำแผนธุรกิจ หรือแม้กระทั่งการขายธุรกิจของท่านนะคะ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ถ้าหากว่าทำจริงแล้ว สินค้าจะได้รับการตอบรับมากแค่ไหน มันก็สามารถผ่านมุมมอง จากการสะท้อนในช่วงระยะเวลาของการที่จะสร้างความสนใจในการระดมทุนนั่นเองค่ะ แล้วก็มีโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นะคะ ซึ่งถือว่าณปัจจุบันนั้นอาจจะมองว่าธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยนะคะ อาจจะมีช่องทางของการเข้าไประดมทุนอาจจะจำกัดหนึ่งในนั้นก็คือรูปแบบของ crowdfunding ที่จะมาตอบโจทย์นั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากติดตามเรื่องราวอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของประกันรถยนต์นะคะ จะมีความน่าสนใจอย่างไรติดตามได้ใน AEC Tips ค่ะ
เคยเห็นตามโฆษณาเขาว่าประกันรถยนต์จะมีตั้งแต่ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 แล้วแต่ละชั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เก้มีคำตอบค่ะ ประกันภัยรถยนต์ที่เก้กำลังกล่าวนี้เป็นประกันภาคสมัครใจค่ะ โดยชั้นที่ 1 คือประกันที่ให้ความคุ้มครองมากที่สุด รับผิดชอบต่อชีวิต ร่างกายผู้โดยสารในรถ ทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ความเสียหายของตัวรถยนต์คันเอาประกันรวมถึงกรณีสูญหายและไฟไหม้ค่ะ ประเภท 2 หรือว่าชั้นที่ 2 คล้ายกับชั้นที่ 1 แต่ไม่รวมถึงกรณีไฟไหม้และรถยนต์สูญหายค่ะ ชั้นที่ 3 เป็นประเภทให้ความคุ้มครองเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกเท่านั้นค่ะ ทั้งร่างกายชีวิตและทรัพย์สิน แม้จะมีประกันภัยหลายรูปแบบเพื่อใช้คุ้มครองผู้ขับขี่ก็ตามค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้ดีที่สุดก็คือการมีสติและไม่ประมาทในการขับขี่ค่ะ
พอคิดถึงเรื่องราวของประกันนะคะ มาคิดถึงประกันภัยของรถยนต์ภาคบังคับค่ะ มีการบังคับใช้นะคะในพรบอันใหม่มีผลตั้งแต่ 1 เมษายนเป็นต้นมานะคะสำหรับผู้ประสบภัยจะได้รับอะไรบ้างนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือค่ารักษาพยาบาลค่ะจะเพิ่มเติมจากเดิม 50,000 บาทเป็น 80,000 บาทนะคะต่อคน ค่าสินไหมทดแทนกรณีเสียชีวิตและทุพพลภาพนะคะ เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ 200,000 บาทต่อคนเป็น 300,000 บาท และสูญเสียอวัยวะค่ะจากเดิม 200,000 บาทต่อคนนะคะก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 200,000 ถึง 300,000 บาทสำหรับพรบที่ยังไม่หมดอายุนะคะก็มีผลบังคับใช้กันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นความคุ้มครองที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่มองเรื่องของพรบรถยนต์ภาคบังคับ ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะคะในการคุ้มครองอุบัติเหตุและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านเองด้วยค่ะอย่าลืมไปต่อพรบกันนะคะนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในช่วงของ Money at AC Plus ในวันนี้ค่ะลากันไปก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามเรื่องราวอื่นๆในอาเซียนที่น่าสนใจกันต่อนะคะแพรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ